ขอเชิญชวนทุกท่านให้กำลังใจและใช้เป็นตัวอย่างในการพัฒนาหมู่บ้านสุขภาพดีวิถีชีวิตไทยลดภัยโรคไม่ติดต่อเรื้อรังที่ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเขตปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า บ้านวัดหมู่ หก ตำบลสำโรง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี เป็นหมู่บ้านที่มีต้นทุนทางสังคมที่ดีในการบูรณาการจัดการหมู่บ้านสุขภาพดีวิถีชีวิตไทยภายใต้ผู้นำชุมชนที่เข้มแข็งมีเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทุกวันที่ ห้า ของเดือนเป็นจุดเริ่มต้นในการคิดริเริ่มนวัตกรรมและรูปธรรมในการสร้างสุขภาพดีร่วมกันของคนในชุมชน
สำหรับนโยบายของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสำมะโรงเรานะคะ นโยบายแรกก็เป็นนโยบายที่เกี่ยวกับตรวจคัดกรองให้กับประชาชนที่มีอายุ สิบห้า ปีขึ้นไปในชุมชนเนี่ยทุกคนนะคะ เราจะทำการตรวจคัดกรองเนี่ยลงไปในหมู่บ้านลงไปในชุมชนตั้งแต่ หกโมงเช้านะคะ ร่วมกับอสมในชุมชนหมู่ หก บ้านวัดตำบลสำมะโรงเรานี่นะคะ จุดแข็งของเราก็คือการที่เรามีองค์กรภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็งนะคะ ประกอบไปด้วยหลายองค์กรนะคะ ทั้งเกษตรพัฒนากรตำบลทั้งครูนะคะ โรงเรียนแล้วก็วัดนะคะ
จะมีกิจกรรมวันที่ออกกำลังกายให้พี่น้องของเรานี่ได้ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพของแต่ละท่านทางเจ้าที่ของเราก็จะมาดูตรวจสอบติดตามผลประมาณภายในหนึ่งเดือนจะมาติดตามผลว่ากิจกรรมของที่ทำไปนั้นได้ผลแค่ไหนพี่น้องในหมู่บ้านก็ให้ความร่วมมือดีมีการออกกำลังกายติดต่อต่อเนื่องกันมาตลอดเท่าที่ทราบข้อมูลมาก็ตีได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
สามอสองสของหมู่บ้านหมู่ที่หกบ้านวัดนะคะ ก็ได้นำสามอสองสออกมาเป็นปฏิทินนวัตกรรมใหม่สำหรับอาหาร อารมณ์ออกกำลังกายค่ะสำหรับสองสอนะคะ ทุกวันพระเนี่ยแล้วก็วันสำคัญทางศาสนาเนี่ยคนบ้านวัดคือหมู่ที่หกเนี่ยจะงดสุรา ก่อนที่เราจะทำโครงการตัวนี้เนี่ยเราก็มีการวัดความดันเจาะไขมันเจาะน้ำตาลทุกอย่าง แล้วก็เราก็จะเริ่มโครงการนี้ แล้วเราก็ได้เคยไปประเมินมาแล้วนะคะ ว่าผลดีมาก
นับว่าเป็นชุมชนตัวอย่างดีๆที่ชุมชนอื่นสามารถนำไปประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับบริบทของพื้นที่ได้เป็นอย่างดีภายใต้ความมุ่งมั่นของทุกภาคส่วนครับ